สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่น map เออข้ามถนนนะครับ มา เล่น map ข้ามถนนฆ่าเวลานะคลิปนี้ยาวสิบเฮ้ยคลิปนี้ยาวห้านาทีสิบเจ็ดนาทีนะ ห้านาทีสิบเจ็ดวิโอเค มาไม่ได้ลงคลิปกันยาวเลยนะ โอเค อือหืออือหือเฮ้ย เอ๊ะ มาเว้ยรถแถวนี้มันเถื่อนว่ะไปดีกว่า อ่ะข้ามได้แหละคลิปนี้สั้นมากเลยแต่อาจจะทำยามนะ อุ้ย เออ อีโมงโอเค เอ้าผมหายไปไหนวะเนี่ย โอเค achievement โอ้โอ้โหเออหือ เออหือเออหือเออหือคลิปนี้จะต้องข้ามถนนได้สองรอบ เออ นี่ไง โอ้โห ไม่รอด เออหือฮะรถดับเพลิง เออหือโหปิวไปเลยเออเจ็บ ไปดีกว่าเดินข้ามถนนชิวๆเฮ้ยชิลมากเลยอ่ะโคตรจะ อย่างน้อยก็ไม่ทุกคนอากาศดีมาก เสียงดังเกินไปแล้ว เออทุกคนวันนี้อากาศโคตรจะดีนะคืออากาศดีมาก เออควรควรออกมาเที่ยวกันนะเออ เออสงสัยต้องสงสัยไปเที่ยวมสวรรค์นะมั้ง โอเคทุกคนบรรยากาศที่นี่ดีดี โอเคนะบรรยากาศดีมาก เออเหอะโคตรจะดีเลยทุกคนเนี่ยเนี่ยผมข้ามถนนได้ชิลมากเลยเนี่ยเออฮะรถดับเพลิง เนี่ยดูนะข้ามถนนเนี่ยโคตรจะชิล เออ อามาผมจะข้ามถนนอีกรอบเพราะมันชิลมากนะเออโอ้โหเออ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  อาข้ามอีกรอบเพราะว่ามันชิลผมจะไปเซเว่นเออ เออ สงสัยจะต้องเดินไปหาเซเว่นแล้ว เดินไปเซเว่นดีกว่ามันคงไม่มีใครมาขับตรงแถวๆนี้หรอกมั้ง ใช่ไหมเออนั่นไงเซเว่น ใช่ปะน่ะ เออสบายเว้ยเออโอ้โหเดี๋ยวก่อนตายดิตายแบบท่าโคตรเทพเลย โอ้โห โอ้โหเออเหอโอ้โหเออเหอ นี่อยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย เออเหอ โอเค ยา เออเหอ คลิปนี้ยาวห้านาทีสิบเจ็ดวิ เออเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้อ รถแถวนี้มันเถื่อนว่ะ เออใครคิดเหมือนกันเออเออ ใครคิดเหมือนกันว่ารถแถวนี้มันเถื่อนเออ เอ้ยทำไมเมื่อกี้มันเห็น Skibidi วะ กลัว เออเหอไอรถไอนี่แหละ เมื่อกี้มันเห็นรถในอันดับสตี้ทิปเบ เออ ทุกคนผมจะเป็นเอออะไรวะเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้เราสิบล้อเฮ้ย โอ้ก็ชิลเหมือนกันนะเนี่ยเออเหอะเออเหอะแต่ไม่ตายเออตายอะ เพิ่งพูด เออเดี๋ยวก่อนผ่านได้ไงวะเมื่อกี้ เออเหอะโอเคไม่น่าพูดดิ คลิปนี้ยาวห้านาทีสิบเจ็ดเอออะ ไอวัว มีมันมีปัญหาเออเนี่ยเย่ได้ไปเซเว่นแล้ว เออขี้เกียจไปว่ะ เอ้ย เออเหอะสบายใจจังสบายใจจังเออเนี่ยพอจะจบคลิปแล้วแม่งไม่ชนเว้ยเออ เฮ้ยใครเป็นคนบวกเออเหอะเดี๋ยวก่อนอยู่บนฟุตบาทแม่งยังชนได้อะ นวลเนี่ย เออเออเหอะเออเหอะเออเหอะเจ็บเจ็บเจ็บเออเฮ้ย เออข้ามถนนเออเหอะเช็ค บ้าเลยวะเนี่ย เออเซเว่น เออ เออเฮ้ย เออเหอะเกือบจะถึงเซเว่นแล้วถึงสวรรค์แทน เออคิดว่าเราต้องหนีอะไรมั้งเออเหอะหนีไม่ทัน เออเหอะเอ้ยนอนบนก้อนอิฐโคตรเทพอ่ะ เออเหอะ เออเหอะ มาดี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  เออเหอะ เออเหอะมา โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย